สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไวไทยนิวครับ เรื่องราวนี้จะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มันบีบหัวใจก็ได้นะครับ ขณะนี้ในโลกออนไลน์เขาได้มีการแชร์ภาพของหญิงวัยชรา รายหนึ่งครับกำลังออกมารับงานตัดอ้อยนะครับ ที่ทำงานหาเงิน เลี้ยงชีพในบั้นปลายของชีวิตแบบนี้เนี่ย จนทำให้คนในโลกโซเชียลเนี่ยอดตั้งคำถามกันไม่ได้นะครับว่าลูกหลานของคุณยายไปไหนกันหมด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่บีบหัวใจใครหลายๆคนครับเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการแชร์ภาพหญิงวัยชรารายหนึ่งนะครับ ที่กำลังออกมารับงานตัดอ้อยทำงานหาเงินเลี้ยงชีพในบั้นปลายของชีวิต จนทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในโลกโซเชียลนะครับว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมต้องออกมาหางานที่มันยากลำบากขนาดนี้ ออกมาทำงานที่มันเหน็ดเหนื่อยยากลำบากแบบนี้ ลูกหลานไปไหนกันหมด นะครับ ซึ่งปรากฏว่าภาพดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่และแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ หลายคนก็รู้สึกว่าสะเทือนใจครับที่เห็นภาพแบบนี้ พร้อมตั้งคำถามว่าลูกหลานของคุณยายเนี่ยไปไหนกัน ถึงปล่อยให้คุณยายเนี่ยต้องมารับจ้างทำงานอยู่แบบนี้ แทนที่จะได้พักผ่อนอยู่บ้าน เพราะคุณยายอายุมากแล้ว ในบั้นปลายชีวิตแบบนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการถามไปถึงหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง อยากให้เข้ามาช่วยเหลือคุณยายด้วย นะครับเนี่ยครับเราก็บอกว่าขยันไว้เถอะถึงไม่มีอะไรการันตีว่าขยันแล้วจะรวยแต่อย่างน้อยคนขยันก็ไม่มีวันอดตาย หลายคนก็บอกงี้ครับแต่บางคนก็มองอีกมุมหนึ่งว่าคุณยายอายุเยอะแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาออกมาเออเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าคุณยายที่อยู่ในภาพท่านนี้เนี่ยชื่อว่านางอวนเฉียดไปส่งครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่ห้าตำบลหายโศกอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งคุณยายเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับหลานสาวอายุยี่สิบสองปี และต้องเลี้ยงลูกน้อยวัยสิบเดือนอีกด้วย โอ้โห นะครับหมายความว่าคุณยายก็ต้องเลี้ยงทั้งหลานคุณยายแล้วก็ ลูกของหลานคุณยายอีกอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ เนี่ยครับ ต้องเลี้ยงสองชีวิตนะครับแล้วอายุยี่สิบสองนี่ความจริงก็น่าจะต้องออกไปหางานได้หรือเปล่าอะไรยังไงหรือว่าต้องเลี้ยงลูก คุณยายก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดู ในบั้นปลายชีวิตคุณยายก็ยังคงต้องทำงาน นะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะมีหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยมาให้ความช่วยเหลือบ้างหรือว่าหน่วยงานที่ต้องคอยดูแลความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ไม่สอดส่องดูแลกันเลยก็มีการตำหนิมานะครับหลายคนก็บอกว่าชื่นชมคุณยาย ที่ยังคงแข็งแรงแล้วก็ทำงานแต่บางมุมก็มองสะท้อนไปถึงลูกหลานนะครับทำไมถึงปล่อยให้คุณยายเนี่ยมาลำบากแบบนี้ในบั้นปลายชีวิต ก็เป็นเรื่องราวที่ในโลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้กันอยู่ครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ